ลืมไป กิจกรรมของเรา ในวันนี้ได้ข่าวว่าตอนเย็นมีคาราโอเกะกัน ก็ ใครที่อยากได้รางวัล ทางทีมงานคงจะจัดรางวัลไว้ให้หน่องไม่ทราบว่า เป็นอะไรบ้างแต่ว่า ถ้าอยากได้เนี่ยต้อง ใจกล้าหน้าด้านนิดนึงอย่าไปอาย ด้านได้อายอดถ้าอายก็จะมาเสียใจตอนหลังไม่ได้ยังหาว่าหน่องมันบอกไม่ได้นะ กล้าๆไปเลยร้องเพลงใครร้องเพลงเพราะๆหน่องขอเพลงนึงขอเพลง แชร์ของโปเตโต้แล้วกันร้องเผื่อด้วย ขอให้ ได้รางวัลกันทุกคน โอเคนะบ๊ายบาย
ให้เธอแชร์ความช้ำในหัวใจมาให้ฉัน แบ่งมันมาจนเธอนั้นสบายใจ และจะแชร์ความรักไปให้เธอเก็บไว้ ใส่มันลงแทนที่ในหัวใจ ที่เธอปวดร้าว